ผมเริ่มปิดโหมด ผมขอ อนุญาตเกียนมาสัก64อันนะครับ ก็เท่าที่ผมเสียไปอ่ะ เพราะถ้าไม่เกียนมันก็โคตรจะเสียเวลาเลยครับ แล้วก็ขอแค่นี้ครับ ไม่ได้อะไร ก็ถ้าว่าเกียนก็ กูเกียนครับ กูเกียน ขอเกลียนหน่อยนึง ไม่เกียนมันจะ อยู่ไม่ได้ครับ ไม่เกียนมันอยู่ไม่ได้
กดมีไว้แหกใช่ปะ
กดมันมีไว้แหกครับ สกงสกายบล็อกห้ามใช้กฎใช่ไหม ห้ามแหกกฎ ผมจะแหกครับ ก็สำหรับใครที่ดู แล้วบอกว่าเกรียน ก็เกรียนครับ เกรียน ผมว่าผมต่อดีนะ แต่เมื่อกี้ผมกดอะไรไม่รู้ มัน ก็แป๊บนึงนะครับ
ฮัลโหล ไอ้ต้น ต้น เอ้ยสัตว์ กูตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะมึงอ่ะ เฮีย มึงทำงี้พวกกูอ่ะ
เฮ้ยเต๋าเบาๆอัดคลิปอยู่เบาๆ
เออไอ้เฮียกูไม่เบาก็ได้กูออกก็ได้กูไม่เป็นไร
<laughs> เฮ้ยอย่างงอนอย่างงอน
ไม่เป็นไรกูไม่ได้งอน
เหรอ คุณแมนครับ คุณแมน คุณแมนครับ ก็สงสัยจะติดขาดการติดต่อ ขออนุญาตนะครับ ต้องไปหาคุณแมน นี่ คุณแมน
ครับ
ครับ ก็เมื่อกี้คุณเต่าโทรมา
ครับ
ผมคุยกับเขา โอ้ยเกือบเกียนไม่ทันเนี่ย เหลือบเกียนไม่ทันนะครับท่านผู้ชม เมื่อกี้คุณเต่าโทรมา เหมือนจะมีท่าทีการงอน ไม่ได้ชวนเขามาอัดคลิปด้วยไง เขาเลยอาจจะงอนๆแหละ ก็
ผมคุณกดทับทีพีแล้วชื่อผมมาเลย
เดี๋ยวจบ part เนี้ย เดี๋ยวผมอาจจะชวนเขามาเล่น เกือบเกียนไม่ทันอีกแล้ว ผมว่าผมมีปัญหามากเลยกับตรงนั้นคุณมาทำเหอะมา เร็ว
พอแล้วเหรอ
พอแล้วเดี๋ยวผมตายจริงๆอ่ะ ผมคงไม่ไหวอ่ะ มาผมโยนไปตรงนั้นเร็วเร็ว เร็วเร็ว
ตรงไหนอีกอะโอ๊ย
เร็วเร็ว อ่ะทำไมคุณต้นไม้ไหม้อ่ะ
เอาโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยต้นไม้ไหม้ เวรแล้ว โอ๊ย โอ๊ยซีด
มันไหม้ได้ไงอ่ะ
ลาวาไงครับ
ผลแล้วมันลามอ่ะ
โอ๊ยตกแล้ว โอ้โห
คุณมาเอานี่มาเอามาเอาเร็วเร็วเร็ว
เอามา
ผมโยนไม่ได้น้ำอ่ะมันจะได้ไม่หาย
กด
กินเลยนะก็ลูกกินให้อิ่มกินให้อิ่ม กินให้อิ่มกินให้อิ่มไม่อิ่มอย่าขึ้น
มันไม่เข้าตัวเนี่ยสิ เข้ามาละ
ดาบไม้ของผม ของคุณหรือเปล่าดาบไม้อ่ะ
ของผมเลย
คุณไว้ต่อดิเดี๋ยวผมขุดเองเอาหินเอาที่ขุดไว้ข้างในเออผมขุดเอง แล้วทำไมคุณยืนได้ผมยืนไม่ได้ผมงงเลยอะ
กดนั่งก่อนสิ
เอ่อ
ตรง คุณทำตรงไหมเนี่ย
ตรงตรงคุณรีมันโคตรตรงอ่ะ โคตรตรงตรงไหนวะน่ะ ไม่เป็นไรคุณมันเข้าด้านข้างดีแล้วมันจะได้ทำบันไดได้ง่าย
ต้องทำหรอก ไอ้ยะ ใกล้มืดละ จะเช้าหรือจะมืดกันเนี่ย
ๆอ้าวคุณทีวีมาหาผมทำไมเนี่ย
ผมต้องการดาบ
<laughs>
ดาบอยู่กับคุณไหม
อยู่กับผมไม่อยู่ที่กองอ่ะ
เอ้ยเอามาละ
เออเดี๋ยว part หน้าอาจจะชวนคุณเต๋ามานะ ไม่งั้นเขางอนอะผมยอมไม่ได้เพื่อนงอน เพราะคุณนั่นแหละคุณแมน
อ้าวเกี่ยวอะไรกับผมอีกอะ
คุณอัดไม่ชวนเขาอ่ะ
คุณเป็นตากล้องนะ
ก็ผมตากล้องอ่ะแต่คุณเป็นคนเล่นอ่ะ คุณไม่ชวนเขามา ตากล้องเลยเสียหายอ่ะ ครับก็สำหรับคนที่ดูอยู่ ก็
โอ้โคตรตรงเลย
มีการเกรียนบ่อยมาก ก็แมปมันกวนตีนนะครับ ก็ต้องมีการเกรียนบ้างแหละ คุณแมนครับ ทำไมมึงไม่ทำเส้นคู่ครับ
ครับ
ถ้ามึงตกขึ้นมาทำไง
ผม เทพพอ โอ้โหโคตรตรงอ่ะ
คือมือกูผมไม่ได้ไวขนาดนั้น คุณเห็นว่าใครเกิดวะน่ะ คุณซอมบี้เกิดแล้ว
แขกครับแขกมาเยือน
โอ้โห นี่คือการต่อสู้ของ สุดยอดอัศวินกับ monster เยสได้ EXP ด้วย ผมดูคุณอยู่
เอาไหม อร่อยนะ
เออ เออ
เอาไหม
คุณติดเชื้อหรือเปล่าอ่ะ
ผมไม่ติดผมกินแล้ว
คุณโยนเอาไว้ข้างล่างสิ เฮ้ย คุณวิ่งมาแล้วอ่ะ ผมว่าคุณติดเชื้อแน่เลยอ่ะ อ้าว คุณเอาไปทำไมอ่ะ อ้าว ผมยังไม่หิวเลย
โอ้โห
ผมจะเริ่มปั๊มต่อแล้วนะ
คนระวังมันเป็นสเต็ปเอ้ย
คุณครับ
ครับ
คุณต่อถึงแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
คุณวางตรงทรายเรียบร้อยหรือยังอ่ะ
ยัง
คุณวางให้เรียบร้อยดิ เดี๋ยวผมจะเอาหินไปต่อข้างๆทางให้มันกันตก
โอ๊ยเอ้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 ย เอ้ย เอาไง
เรียบร้อยยังครับ
ผมปิดทางก่อน
คีปเปอร์ซาด
เหมือน คุณน่ะต่อไม่ตรง
เชี่ย โอ้ย ได้ยินเสียงไหมครับ
เสียกันไฟเราล่ะครับ คุณไม่เคยจะวางเลยนะต้นไม้
คุณไม่ปิดทางอ่ะ
ผมปิดแล้วอะ
เฮ้ย คุณต่ออย่างนี้ก็ได้แบบผมเนี่ย ไม่ต้องให้ตรงหรอก
ไม่เอาอ่ะผมชอบความตรง
อ๋อ จบคลิปก่อนเลยไหม ชวนคุณเต่าเข้ามาเล่นด้วย เดี๋ยวเขางอนอ่ะ
แต่
ผมไม่นี่
สต็อปไว้ก่อนก็ได้
ขึ้นมานี่เร็วขึ้นมานี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีเหี้ย
หยุดอ่ะ
โอ้ยโอ้ยอีสัตว์ ก็มันโคตรเกรียนเลยนะครับ ด่าน หรือผมส้นตีนเองก็ไม่รู้ แต่ก็ ขออนุญาตเกรียนจริงๆ แค่นี้แหละ กดปุ๊บ ไม่ทราบว่าเมื่อกี้ผมมีอะไรติดตัวไปบ้างอะ รู้สึกจะเป็นเห็น 40 อันนะ ขอเกียนกลับครับ
ว่า
ขอเกียนกลับ ขอเกียนกลับ ขอเกียนกลับ
spider monkey
ขอเกียนกลับมา 40 อัน ขอเกียนกลับมา 40 อัน แล้วผมก็โยนให้มัน ไอ้แมน แมนครับ คุณแมน มึงแมนครับ มาเอาหิน 40 อันเร็ว เข้ามา เดี๋ยวมันตกหาย ขึ้นมา ไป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  ต้นไม้ผมรอมาเป็นชาติชาติแล้วนะ
โอ้โหคุณไม่ได้ปัก
คุณได้ปุ๋ยยังอ่ะ
โอ้ยแม่งระเบิดแล้วโอ้ยโอ้โหเหลือดวงเดียวอ่ะเอาดาบไป
เอาให้ผม
หัวใจดวงเดียว
ผมเป็นตากล้องผมจะบู๊อย่างสุดชีวิต
ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับใคร
ผมขอดูก่อนว่ามีใครอยู่บ้าง โอ้โห Slender Man พระเจ้า Creeper โอ้โห แล้วไปมองตา Slender Man โชว์กระโดดไกล พาดโผนเป็นไงล่ะ คุณผมได้ปุ๋ยแล้ว ผมไปปั๊มก่อนนะ
เอาศาสตร์ไปเลย
ในฐานะที่คุณเป็นเพื่อนผม เอาดาบไปสู้กับมันอย่างสมศักดิ์ศรี โอ้โหเหี้ย
โอ้โหผมเหลือหัวใจดวงเดียวเนี่ยนะ ของก็เก็บไว้ในกล่องก่อน
คุณไปทำทางกั้นไว้ที่ คุณมีหินก็ไปกั้นเอาไว้ ไม่ให้มันมา เร็วๆ
ผมทำประตูนั่นแหละ
ต้นไม้โตแล้ว
ผมทำประตูไว้ละ
ไหนคุณ โอ้โห คุณ คนตีนมาก เอ้ย คุณขออนุญาตตัดคลิปก่อนดีกว่ามา เร็ว ผมอยากชวนคุณเต่ามาเล่นด้วยอะ เป็นแขกรับเชิญของเรา ลงมาก่อนเร็ว เปิดประตูบ้านสวยหรูเร็ว มาปิดฉาก มาปิดฉาก กด F5 คุณมายืนกับผมเร็ว เร็วเร็วเร็ว แล้วก็ มองกล้อง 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 เงยหน้า เงยหน้า มองกล้อง ไม่ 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 หันมาทางเดียวกับผมดิ นั่นน่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ